สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การสนทนาเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปไกลหน่อย เกือบ สี่ร้อย ปีเลย เพื่อไปดูปรากฏการณ์ฟองสบู่แตกครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลก หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อ Tulipmania หรือว่าความคลั่งทิวลิปในเนเธอร์แลนด์กันมาบ้างแล้วเนาะ แต่ข้อมูลที่เราได้มาวันนี้ชี้ว่า เบื้องหลังความบ้าคลั่งทั้งหมดเนี่ย มันมีราชาหรือตัวการสำคัญอยู่แค่ตัวเดียวเลยค่ะ นั่นก็คือทิวลิปสายพันธุ์ที่ชื่อว่า SemperAugustus
ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าดอกไม้สวยๆ แค่ดอกเดียวเนี่ย มันกลายเป็นศูนย์กลางของความโลภ การเก็งกำไร แล้วก็เอ่อการล่มสลายทางเศรษฐกิจที่กระทบคนเป็นวงกว้างได้ยังไง คือเรื่องนี้มันเป็นมากกว่าแค่เรื่องดอกไม้ครับ แต่มันคือกรณีศึกษาเรื่องจิตวิทยามวลชน ที่ยังทันสมัยมากๆ จนถึงทุกวันนี้เลย
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเอกของเรื่องเลยดีกว่า SemperAugustus แค่ชื่อก็ฟังดูยิ่งใหญ่แล้วนะคะ Augustus ผู้เป็นนิรันดร์อะไรทำให้มันพิเศษกว่าทิวลิปดอกอื่นจนกลายเป็นราชาไปได้คะ
ในยุคนั้นนะครับ มันคือที่สุดของที่สุดเลย ถูกยกให้เป็นทิวลิปที่สวยที่สุด หายากที่สุด แล้วก็แน่นอนครับ แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ ลักษณะเด่นที่ทำให้มันต่างออกไปเลยก็คือ ลวดลายบนกลีบดอกครับ ลองนึกภาพตามนะครับ กลีบดอกสีขาวบริสุทธิ์เหมือนกระเบื้องเคลือบ แล้วก็มีลายเส้นสีแดงเข้มจัดๆพาดผ่านอย่างอิสระ แบบว่าเหมือนเปลวไฟที่กำลังลุกโชนอยู่เลยครับ เป็นความงามที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่กลับน่าหลงใหลอย่างประหลาด
น่าสนใจมากค่ะ ปกติเราจะให้คุณค่ากับอะไรที่มันสมบูรณ์แบบแข็งแรง แต่ที่อธิบายมาเมื่อกี้กลับให้ความรู้สึกตรงกันข้ามเลย แล้วอะไรที่ทำให้คนยุคนั้นมองว่าความไม่สมบูรณ์แบบนี้ คือความงามขั้นสุดยอดล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ชัดเลยว่า ลวดลายอันงดงามนี้ไม่ได้เกิดจากการผสมพันธุ์โดยมนุษย์นะครับ แต่มันเกิดจากการที่หัวทิวลิปนั้นติดเชื้อไวรัสครับ ที่เรียกว่า Tulip Breaking Virus
เดี๋ยวนะคะ ติดไวรัสเหรอคะ หมายความว่าความงามที่ทุกคนคลั่งไคล้กันเนี่ย จริง ๆ แล้วคือ อาการป่วยของดอกไม้อย่างไงเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับความงามของมันคือความป่วยไข้ ซึ่งประเด็นนี้สำคัญมาก เพราะมันนำไปสู่ปัจจัยที่ สอง ที่ทำให้มูลค่าของมันพุ่งทะยาน นั่นก็คือความหายากที่ควบคุมไม่ได้
ความหายากที่ควบคุมไม่ได้ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันทำงานยังไง
ก็ในเมื่อลวดลายนี้มันเกิดจากโรคนะครับ ไม่ใช่สายพันธุ์ที่แข็งแรงปกติ มันเลยไม่มีใครสามารถสั่งหรือเพาะพันธุ์ให้ทิวลิปออกมามีลายแบบ SemperAugustus ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันคือความบังเอิญทางธรรมชาติล้วนๆเลย คุณอาจจะปลูกทิวลิปเป็นพันๆหัว แต่อาจจะมีแค่ไม่กี่หัวที่ติดเชื้อไวรัสตัวนี้พอดี แล้วก็แสดงลักษณะเด่นออกมาได้สมบูรณ์แบบ แถมไวรัสตัวนี้ยังทำให้หัวทิวลิปอ่อนแอลง ขยายพันธุ์ได้ช้ากว่าปกติด้วยครับ
อ๋อ พอเป็นของที่ผลิตซ้ำไม่ได้แบบนี้ มันก็กลายเป็นเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆเลยนะคะเนี่ย เพราะว่า supply หรืออุปทานมันมีจำกัดจริง ๆ ต่อให้มีเงินแค่ไหนก็สั่งทำเพิ่มไม่ได้ ซึ่งก็น่าจะนำเราไปสู่บริบททางสังคมในตอนนั้นได้เลยใช่ไหมคะว่าทำไมคนถึงยอมจ่ายเงินมหาศาลกับมัน
ใช่เลยครับ มันคือพายุที่สมบูรณ์แบบ เราต้องไม่ลืมว่าเหตุการณ์นี้เกิดในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงยุคทองของเนเธอร์แลนด์พอดี ถ้าเทียบกับประวัติศาสตร์บ้านเรา ก็จะตรงกับสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองแห่งกรุงศรีอยุธยาครับ เป็นยุคที่การค้าทางทะเลเฟื่องฟูสุดๆ ความมั่งคั่งหลั่งไหลเข้าประเทศ เกิดชนชั้นกลางพ่อค้าที่ร่ำรวยขึ้นมาใหม่เยอะมาก
พอคนมีเงินแต่ยังไม่มีสถานะทางสังคมเก่าแก่เหมือนพวกขุนนาง ก็เลยต้องหาสิ่งของมาบ่งบอกความสำเร็จของตัวเองสินะคะ
ถูกต้องครับ และในสังคมยุคนั้น การได้ครอบครอง SemperAugustus ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งสถานะหรือ status symbol ขั้นสูงสุดเลย มันไม่ใช่แค่ดอกไม้ แต่เป็นการประกาศว่าฉันคือผู้ชนะ ใครมีดอกไม้ดอกนี้ในสวนเนี่ยนะ ถือว่าเป็นคนที่มีรสนิยม มี connection แล้วก็มีอำนาจทางการเงินอย่างแท้จริง
แต่ปัญหาก็คือ ของมันมีน้อยมาก ว่ากันว่าช่วง peak peak มี SemperAugustus ที่สมบูรณ์แบบอยู่แค่ประมาณ สิบสอง หัวเอง ความต้องการมันก็ต้องสูงกว่าของที่มีอยู่จริงมหาศาลเลย แล้วพ่อค้ายุคนั้นเขาแก้ปัญหานี้กันยังไงคะ
นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรื่องราวบานปลายกลายเป็นวิกฤตเศรษฐกิจเลยครับ เมื่อดอกไม้จริงมีไม่พอ พ่อค้าหัวใสก็เลยสร้างกลไกใหม่ขึ้นมา นั่นคือการขายสัญญาจองหัวทิวลิปล่วงหน้า หรือที่คนยุคนั้นเรียกกันว่า Wijnhandel ซึ่งถ้าแปลตรงๆก็คือการซื้อขายลมครับ
ซื้อขายลมแค่ชื่อก็โอ้โห ฟังดูไม่มั่นคงแล้วนะคะ มันไม่ใช่แค่การซื้อดอกไม้ แต่เป็นการซื้อคำสัญญาว่าจะได้ดอกไม้ในอนาคตเหรอคะ นี่มันคือตลาดซื้อขายล่วงหน้าหรือ Futures Market ดีๆ นี่เอง
ใช่เลยครับ มันคือการซื้อขายกระดาษแผ่นเดียว ที่บอกว่าคุณคือเจ้าของสิทธิ์ในหัวทิวลิป ที่จะถูกขุดขึ้นมาในฤดูถัดไป คือจ่ายเงินวันนี้เพื่อจองดอกไม้ที่ยังไม่บาน แถมยังฝังอยู่ในดินอยู่เลยด้วยซ้ำ การซื้อขายสัญญาพวกนี้ก็มักจะเกิดในโรงเตี๊ยม ดื่มเบียร์ไปต่อรองราคากันไป บรรยากาศนี้คึกคักมาก
เท่ากับว่ามันเปลี่ยนสินทรัพย์ที่จับต้องได้ คือดอกไม้ ให้กลายเป็นสินทรัพย์ทางการเงินที่จับต้องไม่ได้ คือสัญญา ซึ่งมันทำให้ซื้อง่ายขายคล่องขึ้นเยอะเลยสิคะ ไม่ต้องรอขุดหัวทิวลิปขึ้นมาจริง ๆ ก็เปลี่ยนมือทำกำไรกันได้แล้ว
ถูกต้องครับ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ตลาดขยายตัวอย่างบ้าคลั่งเลย SemperAugustus กลายเป็นตัวจุดชนวนความคลั่งไคล้ พอคนส่วนใหญ่ไม่มีปัญญาซื้อราชาซึ่งแพงที่สุดได้ พวกเขาก็เลยหันไปเก็งกำไรในทิวลิปสายพันธุ์รองๆลงมาแทน ด้วยความเชื่อที่ว่าเดี๋ยวราคามันก็ต้องสูงขึ้นตามราชาไปเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของ Tulipmania ที่แท้จริงครับ
มันลามไปทั้งตลาดเหมือนไฟลามทุ่งเลยนะคะ แล้วในยุคนั้นมีคนดังหรือบุคคลสำคัญที่เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ไหมคะ ที่คิดว่าการกระทำของคนเหล่านั้นน่าจะมีผลต่อความเชื่อมั่นของคนทั่วไปไม่น้อยเลย
มีแน่นอนครับ และเป็นบุคคลระดับผู้นำประเทศเลยทีเดียว ข้อมูลที่เรามีระบุถึงชื่อของอเดรียนพาวเขาเป็นทั้งนักการเมืองคนสำคัญ และเป็นมหาเศรษฐีที่ทรงอิทธิพลมากในยุคนั้น พาวเนี่ยคือตัวแทนของชนชั้นสูงที่หลงใหลใน SemperAugustus แบบหัวปักหัวปำเลย แล้วก็ใช้มันเป็นเครื่องมืออวดความมั่งคั่งของตัวเองอย่างเปิดเผย
เขาทำอะไรถึงขนาดนั้นคะ
เขามีสวนดอกไม้ที่งดงามมาก และแน่นอนในสวนนั้นก็มี SemperAugustus ปลูกอยู่ มีเรื่องเล่าว่าเขาถึงกับสร้างศาลาที่มีกระจกเงาล้อมรอบ เพื่อวางดอก SemperAugustus แค่ดอกเดียวไว้ตรงกลางทำให้ดูเหมือนว่าเขามีมันอยู่เต็มไปหมดเลย การมีดอกไม้ดอกนี้ไว้ในครอบครัว มันเหมือนเป็นการประกาศให้สังคมรู้ว่าเขามีอำนาจและเงินทุนมากแค่ไหน
โอ้โห นี่มันคล้ายๆกับปรากฏการณ์อินฟลูเอนเซอร์ในยุคนี้เลยนะคะ ที่พอมีคนดังที่น่าเชื่อถือมาให้คุณค่ากับอะไรบางอย่าง คนทั่วไปก็พร้อมจะเชื่อตามโดยไม่ได้ตั้งคำถามถึงมูลค่าที่แท้จริงของมัน
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากครับ ใช่เลย การกระทำของบุคคลระดับผู้นำอย่างพอลเนตเป็นการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมาก มันทำให้ชาวบ้านพ่อค้ารายย่อย เกิดความเชื่อมั่นอย่างสนิทใจเลยว่า นี่คือสินทรัพย์ที่ไม่มีวันราคาตก เป็นการลงทุนที่ปลอดภัยที่สุด และถ้าพลาดโอกาสนี้ไป อาจจะไม่มีโอกาสแบบนี้อีกแล้ว มันสร้างสภาวะที่เรียกว่า FOMO หรือ Fear of Missing Out ขึ้นมาในระดับชาติเลยทีเดียว
ผลที่ตามมาก็คือทุกคนกระโจนเข้าสู่ตลาด
ใช่ครับ ผู้คนยอมทำทุกอย่างเลย ยอมขายบ้าน ขายกิจการ ขายที่ดิน หรือทุ่มเงินเก็บทั้งชีวิต เพื่อซื้อสัญญาจองดอกไม้พวกนี้ ด้วยหวังว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตเขาได้ในชั่วข้ามคืน ช่างฝีมือ ชาวนา สาวใช้ ทุกคนกระโดดเข้ามาในตลาดนี้ ด้วยความโลภและความหวัง โดยไม่ได้มองถึงความเสี่ยงเลย
แล้วจุดสูงสุดของความบ้าคลั่งนี่มันไปถึงระดับไหนคะ พอจะมีตัวเลขที่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไหมคะ
มีครับ และเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก ในช่วงที่ตลาดพุ่งขึ้นถึงขีดสุด ปลายปี หนึ่งหกสามหก ถึงต้นปี หนึ่งหกสามเจ็ด ราคาหัว SemperAugustus แค่หัวเดียว พุ่งสูงไปถึง ห้าพันห้าร้อย กิลเดอร์ครับ
ห้าพันห้าร้อย กิลเดอร์ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ในยุคนั้นเงินจำนวนนี้มันมากขนาดไหนคะ
ข้อมูลระบุว่า ค่าแรงโดยเฉลี่ยของช่างฝีมือในยุคนั้น อยู่ที่ประมาณ ร้อยห้าสิบ กิลเดอร์ต่อปีเท่านั้นครับ
อะไรนะคะ ร้อยห้าสิบ กิลเดอร์ต่อปี หมายความว่าราคาดอกไม้ป่วยๆหัวเดียว มีมูลค่ามากกว่าค่าแรงของคนคนหนึ่ง ที่ต้องทำงานหนักไปเกือบเอิ่ม สามสิบเจ็ด ปี เหลือเชื่อมากค่ะ
ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ข้อมูลจากยุคนั้นระบุว่ามูลค่าของดอก Semper Augustus หนึ่งหัวในตอนนั้น เทียบเข้ากับการที่คุณสามารถซื้อคฤหาสน์หรูริมคลองในกรุงอัมสเตอร์ดัม พร้อมสวนและรถม้าได้เลยทีเดียว
โอ้โห จากดอกไม้ที่เกิดจากไวรัสกลายเป็นคฤหาสน์หนึ่งหลัง นี่คือคำจำกัดความของคำว่าฟองสบู่จริง ๆ แล้วสุดท้ายทุกอย่างที่ขึ้นไปสูงเกินจริง มันก็ต้องมีวันตกลงมาใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ การพังทลายเกิดขึ้นอย่างฉับพลันในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งหกสามเจ็ด ที่เมืองฮาเลม
เกิดอะไรขึ้นในเดือนนั้นคะ มันมีสัญญาณเตือนอะไรก่อนหน้านี้ไหมคะ
แทบจะไม่มีเลยครับ มันเหมือนกับว่าทุกคนกำลังเต้นรำอยู่ในงานเลี้ยง แต่แล้วจู่ๆก็มีคนปิดเพลง ลองนึกภาพตามนะครับ ในงานประมูลทิวลิปงานหนึ่ง ตามปกติพ่อค้าเรียกประมูลสัญญาทิวลิปราคาแพงล็อตหนึ่ง แต่กลับไม่มีใครสู้ราคาต่อ เกิดความเงียบขึ้นในห้องนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
แค่ความเงียบในห้องประมูลห้องเดียวเนี่ยนะคะ สามารถทำให้ทุกอย่างพังลงมาได้
ใช่ครับ เพราะข่าวแพร่กระจายออกไปเร็วมาก เหมือนไฟลามทุ่ง จากโรงเตี๊ยมสู่โรงเตี๊ยม จากเมืองสู่เมือง ทุกคนตระหนักขึ้นมาพร้อมกันเลยว่า ไม่มีคนโง่คนต่อไป หรือ The Greater Fool ที่จะมารับซื้อสัญญาต่อในราคาที่สูงขึ้นอีกแล้ว ความเชื่อมั่นที่เคยเป็นเหมือนกาวเชื่อมทุกอย่างไว้ด้วยกัน มันระเหยหายไปในพริบตา
เหมือนเกมเก้าอี้ดนตรีที่เพลงหยุดลงกระทันหัน แล้วคนที่ไม่มีเก้าอี้นั่ง ก็คือคนที่ถือสัญญากระดาษพวกนี้อยู่ในมือ
เป็นคำเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบครับ และน่าเศร้าที่ว่าคนสุดท้ายที่ถือสัญญากระดาษพวกนี้ไว้ ไม่ใช่พวกเศรษฐีอย่างแอดเรียนพอลที่อาจจะขาดทุนไปบ้างแต่ก็ไม่เดือดร้อน แต่เป็นพวกช่างฝีมือพ่อค้ารายย่อย หรือชาวบ้านที่เอาสมบัติทั้งชีวิตมาเดิมพัน ผลลัพธ์สุดท้ายคือ สัญญาที่เคยมีมูลค่าเท่าคฤหาสน์กลายเป็นแค่เศษกระดาษที่ไร้ค่าในชั่วข้ามคืน ไม่มีใครยอมรับชำระหนี้ คนจำนวนมากที่เคยรวย กลายเป็นยาจกในวันเดียว
เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งแล้วก็น่ากลัวในเวลาเดียวกันเลยนะคะ แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นชะตากรรมของราชาอย่าง SemperAugustus เป็นยังไงต่อคะ ปัจจุบันนี้มันยังคงมีอยู่ไหม
ทุกวันนี้ SemperAugustus และทิวลิปสายพันธุ์อื่น ๆ ที่ติดไวรัสยังคงมีอยู่ครับ แต่สถานะของมันได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
เปลี่ยนไปอย่างไรคะ ทำไมมูลค่าของมันถึงไม่กลับมาอีกเลย
มีหลายปัจจัยครับ อย่างแรกและสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องเล่าของมันพังทลายไปแล้ว ความเชื่อที่ว่ามันคือสินทรัพย์ที่ราคาจะขึ้นตลอดกาลถูกทำลายลง สอง คือ พอเวลาผ่านไป ความรู้ทางพฤกษศาสตร์พัฒนาขึ้น คนเริ่มเข้าใจว่าลวดลายนี้เกิดจากไวรัส ซึ่งทำให้หัวทิวลิปอ่อนแอ รสนิยมก็เลยเปลี่ยนไป คนหันไปชื่นชมทิวลิปที่แข็งแรง สมบูรณ์แบบมากกว่า ความป่วยไข้ไม่ถูกมองเป็นความงามอีกต่อไป
แล้วมูลค่าของมันในปัจจุบันล่ะคะ จากคฤหาสน์หนึ่งหลัง ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้แหละครับ ก็กลายเป็นเพียงของสะสมเฉพาะกลุ่มในแวดวงพฤกษศาสตร์เท่านั้น ไม่ได้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจในระดับทำลายล้างเหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้ว มูลค่าของมันในปัจจุบัน ถ้าเทียบเป็นเงินไทย ก็อาจจะเหลือแค่หลักร้อยหรือหลักพันบาทเท่านั้นครับ
จากคฤหาสน์เหลือแค่หลักร้อยหลักพัน เป็นการเดินทางที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราจะสรุปแก่นของปรากฏการณ์นี้ว่ายังไงดีคะ มันเป็นแค่เรื่องของความโลภหรือมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น
บทสรุปที่สำคัญที่สุดจากข้อมูลที่เรามีก็คือ ฟองสบู่ Tulipmania ไม่ได้เกิดจากดอกไม้ธรรมดาธรรมดา แต่มันมีต้นตอมาจากคุณสมบัติพิเศษของ SemperAugustus นั่นคือ ความหายากที่ควบคุมไม่ได้ ซึ่งไปกระตุ้นสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์ นั่นคือความโลภและความกลัวที่จะตกรถไฟหรือ FOMO แต่นั่นเป็นแค่เชื้อไฟครับ สิ่งที่ทำให้ไฟลุกท่วมคือนวัตกรรมทางการเงินที่เรียกว่า Windhandel หรือการซื้อขายสัญญา ซึ่งทำให้การเก็งกำไรมันขยายตัวอย่างไร้ขีดจำกัด โดยไม่มีสินค้าจริงรองรับ จนนำไปสู่การล่มสลายในที่สุดครับ
แสดงว่าตัวดอกไม้เองไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่เป็นมนุษย์ที่สร้างเรื่องเล่า สร้างระบบและสร้างอารมณ์ขึ้นมาห่อหุ้มมัน จนมูลค่าของมันบิดเบี้ยวไปจากความเป็นจริง ดอกไม้ไม่เคยเปลี่ยนไป แต่เรื่องราวที่มนุษย์เล่าเกี่ยวกับมันต่างหากที่เปลี่ยนไป
ถูกต้องที่สุดครับ มันคือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างปัจจัยทางธรรมชาติ จิตวิทยามวลชน และนวัตกรรมทางการเงินที่เกิดขึ้นผิดที่ผิดเวลา เป็นบทเรียนราคาแพงที่ อืม สุดท้ายก็ทำอะไรได้มากนัก เพราะมันคือวิกฤตความเชื่อมั่นที่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็ยากที่จะแก้ไข
เป็นบทเรียนที่ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ และก่อนจะจากกันไปก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ ปรากฏการณ์ที่ความหายากไม่ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือถูกสร้างขึ้น ประกอบกับเรื่องเล่าและความเชื่อของกลุ่มคน สามารถผลักดันมูลค่าของบางสิ่งให้สูงเกินกว่าปัจจัยพื้นฐานที่แท้จริงของมันได้ มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับดอกทิวลิปในศตวรรษที่ สิบเจ็ด เท่านั้น ลองมองไปรอบๆตัวในโลกยุคปัจจุบัน มีสินทรัพย์หรือปรากฏการณ์ใดบ้าง ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับเรื่องราวของ SemperAugustus
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะมันคือบททดสอบความเข้าใจของเราเกี่ยวกับคำว่ามูลค่า ว่าแท้จริงแล้วมันมาจากคุณสมบัติของสิ่งของ หรือมาจากความเชื่อร่วมกันของผู้คนในสังคม ซึ่งเป็นคำถามที่เรายังคงหาคำตอบกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นในโลกของศิลปะ ของสะสม หรือแม้แต่สินทรัพย์ดิจิทัลครับ